ในรายการมิสแกรนด์ไทยแลนด์มาในนางสาว ผ้าห่มมาดูกันเลย อ้าวนางสาวพูดคะ
วันนี้ค่ะฉันจะมาเต้นเพลงไก่ย่างจุดเผานะคะ หนึ่ง
สองสาม ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกบอกเอ๊ะมันจะโดนไม้เจ็บเอ๊ะมันจะโดนไม้เจ็บเอ๊ะเอ๊ะเสียตูดชายอาเจียตูดหมาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
ไม่
ตืดเมื่อกี้ไม่มีอะไรครับทุกคนเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อ้าวต่อไปคน นางสาวฝั่งเส้นจะยัง
ยังค่ะขอเต้นเพลงมองนานๆต่อนะคะ
อ้าวมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆนานๆนานๆ นี่คือสภาพหลังจากเล่นเสร็จ เมื่อกี้จริงๆเขาเชิญประตู ไปนะครับคนต่อไปไปดูกันเลยเอง
เชิญนางสาวอะไรคะ
นางสาว กอตอมร
นางสาวกตอมรกะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวขอเซตตัวนักแสดงก่อนนะคะ
วันนี้ผมจะมาเต้นเพลง อะไรดีวะ นางกาเจ้าไหนดีก็จะมี
เมโฮสกิลิกิดิโตดีตา เมเลจาจาโฮลีโนยลีลาลาจาฮูเลอูเจอบีตัง
เอ
อูนาซาเกะตึงตังตังตึงตังตัง อูนาซาเกะตึง ดูริมูเจตึงโจเดโตไฮ
ผมไหมพร้อมเหมยชมหน้าแล้วหนึ่งสอง สวัสดีจ้านุ่นจือก็อเมริกาสไตล์ไม่จริงๆคลิป มิสแกรนด์ไทยแลนด์อ่ะมันโดนลบไปนะครับช่องสับตัวป่วนถ้าใครน่าจะรู้นะครับโอเคเคสวันนี้มิสแกรนด์ไทยแลนด์บายบาย